ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องวิธีอัปเดต nod32 นะครับ ให้ เรา เข้ามาโลโก้ NOD นะครับ แล้วเข้ามาอัปเดต เวลาเราอัปเดตเนี่ย ถ้าเราอัปเดตไม่ได้นะครับ มันจะให้ขึ้นใส่ username และ password นะครับ ลองนี่ที่ตัวอย่างนะครับ จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้ขึ้นให้เราใส่ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านนะครับ หรือ username และ password นะฮะ วิธีหานะครับ เราก็มาเข้าที่ Google นะครับ เข้า Google สักครู่นะครับ เสร็จแล้วเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่า key nod 32นะครับ key nod 32นะครับ มาเจอแล้วนะครับ มาดูในหน้านี้นะครับ จะมีหลายหลาย เว็บนะให้เราอัปเดต ผมจะลองอัปเดตเว็บนี้ดูนะครับ เข้าไปนะครับ มีไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มีเปลี่ยนหน้าไปครับ ลองอันแรกเลยแล้วกันนะครับ โอเค เจอแล้วครับ เจอ username และ password เห็นไหมครับ ให้เรา copy มานะครับ copy มาทีละบรรทัดนะครับ ช้านิดนึง โอเคครับ copy เกินแล้วครับ โอเคเราโอ้ย พยายามหน่อยนะครับ <laughs> copy โอเค เปิดตัว NOD มานะวาง S วางนะครับ อันนี้เป็น การหา username password ในเน็ตนะครับ เราไม่แนะนำให้ใช้ของปลอมนะครับ แต่เขามีให้เราใช้แล้วก็ลองใช้ดูไปนะครับ จนกว่าเรามั่นใจว่าของเขาดีจริงแล้วค่อยไปซื้อใช้นะครับ ลองใช้ไปเรื่อยๆครับ โอเคได้มาแล้วนะครับ แล้วอัปเดตฐานข้อมูลไวรัสเลยครับ ลองดูตรงนี้นะฮะ ถ้ามันขึ้นไปมันจะโหลดขึ้นไปครบ 100% นะครับ แต่ถ้ามันไม่ผ่านนะครับ มันจะขึ้นมาให้เราใส่ username ใหม่ โอ้ตัวนี้อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองใช้วิธีนี้ดูครับ ที่อัปเดต NOD นะครับ